ผมนครหลวงสวนอาหารปีกไม้ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมสองอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอทศพลยิมครับ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่โคราชครับ
อยู่ที่โคราชเลยมีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ครับ ก็มีพวกชัยวันเล็กพวก มหาโชคครับ
ก็คือเพื่อนเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาไม้กี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบสี่ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ ฝีมือจังหวะฝีมือครับ
และอย่างวันนี้เรามาเจอกับเพชรเสตู่
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ฝีมือ ก็ต้องดูเบอร์ทีครับ
อ่าก็ต่อยไปตามสไตล์ก่อนเนาะแล้วแก้ไขเอาตรงนั้นเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
กองทัพอากาศครับสนามมวยกองทัพอากาศ
กองทัพอากาศ อ๋อวันนั้นเราเจอกับ
มานะชัยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะมาเนาะวันนั้นเราต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสองวันนี้มาต่อยร้อย
สามสิบสามครับ
สามสามหรือสามสี่เห็นบอกยังไม่แน่ใจ
ครับ
อืมแล้วอย่างเมื่อเช้านี้สอบแล้วเป็นไงบ้างน้ำหนักเกินหรือขาด
ก็ สบายครับ
มาเกินหรือมาขาดเมื่อเช้า
พอดีครับ
สบายสบายเลยร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ ก็เต็มร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเอาชัยนะกลับค่ายแล้วหรือว่า
ครับ
ต้องเอาแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมาเร็วๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบได้ครับ
เราคนจังหวัด
โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็ฝาก คนโคราชแฟนคลับช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณสามสี่โลเนี่ย
สามสี่โลได้โอเคขอบใจมากน้องชายครับผม